วันนี้ที่วัดเกษรศีลคุณ วัดป่าบ้านตาด อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้สัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ออกหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า พร้อมกับทำหมันให้กับสุนัขและแมวของประชาชน ชาวจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดข้างเคียง เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงาน โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานโดยมีสัตวแพทย์อาสาจากคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โรงพยาบาลสัตว์ทิพย์พิมาน สำนักงานปศุสัตว์เขตสี่ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุดรธานี และสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดหนองคาย ร่วมกับสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ออกหน่วยให้บริการประชาชน เพื่อสนองพระปณิธานในการช่วยเหลือสัตว์ต่างๆ ให้ปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า รวมถึงเฝ้าระวังป้องกันโรคภัยต่างๆ ที่จะติดต่อจากสัตว์มาสู่คนซึ่งเป็นปัญหาทางด้านสาธารณสุขที่สำคัญของประเทศ นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่จิตอาสาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี และมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ ร่วมออกหน่วยสัตวแพทย์ด้วย สำหรับในวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ มีประชาชนนำสุนัขและแมวมาฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบหก ตัว และทำหมันให้กับสุนัขและแมวจำนวน หนึ่งร้อยหก ตัวซึ่งการออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี เป็นการดำเนินงานโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ต่อเนื่องเป็นครั้งที่สอง โดยตลอด สาม วันที่ผ่านมา มีประชาชนนำสัตว์เลี้ยงไปรับบริการทำหมันและฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า รวมจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดร้อยห้าสิบสอง ตัว ทั้งนี้การออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่ต้องดำเนินการดูแลและป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขและแมวไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของจำนวนประชากรทั้งหมด ซึ่งสอดรับกับเป้าหมายขององค์การอนามัยโลกในการกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม อันสะท้อนให้เห็นถึงพระเมตตาที่ทรงห่วงใยทุกสุขของประชาชนมาโดยตลอด นับเป็นพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น